มาดูกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมนะคะ กิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์จากทาง
ค่ะ
SCB ค่ะ โดยทาง SCB นะคะร่วมกับกทมค่ะ เปิดสนามรวมสุข สนามจักรยานขาไถสวนลุมพินีนะคะ เป็นศูนย์รวมความสุขของเด็กและครอบครัวค่ะ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนค่ะ ร่วมกับกรุงเทพมหานครนะคะ เปิดสนามรวมสุข สนามจักรยานขาไถสวนลุมพินีค่ะสำหรับเด็กช่วงอายุ สองถึงห้า ปีนะคะ เพื่อให้เป็นสถานออกกำลังกายที่รวมความสุขครอบครัว ส่งเสริมการเรียนรู้และประสบการณ์นอกห้องเรียนค่ะ โดยทางดรวิชิตสุรพงษ์ชัย ประธานกรรมการกิจกรรมเพื่อสังคม ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนนะคะ ได้ส่งมอบสนามรวมสุข สนามจักรยานขาไถสวนลุมพินี ให้แก่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ราชการกรุงเทพมหานครนะคะ พร้อมกับร่วมกันเปิด สนามรวมสุข สนามจักรยานขาไถสวนลุมพินีค่ะ เปิดให้เด็กๆกลุ่มแรกนะคะ ทดลองใช้กันแล้วค่ะ พร้อมกับจากการแข่งขันด้วยนะคะ โดยแบ่งทั้งหมดเป็น ห้า รุ่นค่ะ ได้แก่รุ่นอายุต่ำกว่า สอง ปี รุ่นอายุ สอง ปี รุ่นอายุ สาม ปี รุ่นอายุ สี่ ปี และรุ่นอายุ ห้า ปีนะคะ เพื่อหาผู้แทนรุ่นละ ห้า คนค่ะ ไปร่วมการแข่งขัน Super Balance Thailand สองพันยี่สิบสี่ นะคะ การแข่งขันจักรยานขาไถรุ่นจิ๋วระดับประเทศนะคะ ที่สนามลูกปั่นจักรยานเจริญสุขมงคลจิต บริเวณท่าอากาศยานสุวรรณภูมิปลายปีนี้ค่ะ
อันนี้เป็นแห่งที่สามที่ธนาคารไทยพาณิชย์มีส่วนร่วมนะครับในการส่งเสริมกีฬาและร่วมสุขเนี่ยนะครับ ก็เป็นโครงการหนึ่งและถ้าเรามีโอกาสจะทำต่อเราก็ยินดีนะครับเราก็คิดว่า เป็นเรื่องที่ เด็กๆมาในกรุงเทพมหานครนั้น ควรจะมีโอกาสได้ออกกำลังกายมีสถานที่นะครับแล้วก็ที่สวนลุมเนี่ยก็เป็นที่ที่เรียกว่าดีที่สุดแห่งหนึ่งทุกคนก็มาที่สวนลุมแล้วก็รู้จักกันด้วย
เมืองเราเนี่ยกรุงเทพเนี่ยไม่มีอะไรมีค่าเท่ากับเยาวชนแล้วเพราะเขาคือสิ่งที่มีค่าที่สุดของเมือง เราก็ต้องเตรียมเมืองที่ดีและส่งต่อให้พวกเขาดูแล ถ้าเกิดเขามีที่ออกกำลังกาย มีจิตใจที่แข็งแรงร่างกายที่แข็งแกร่ง แล้วก็รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัยกันนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้สร้างพลเมืองที่ดี ผมเชื่อว่าสนามนี้ไม่ใช่เรื่องออกกำลังกายอย่างเดียวมันออกกำลังจิตใจด้วยหล่อหลอมให้เด็กเป็นคนที่มีคุณภาพก็ขอบพระคุณธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ที่ร่วมมือกับกทมในหลายกิจกรรมเลยฮะ
โดยทางธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ มองว่าจักรยานขาไถเป็นกีฬาที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการของเด็กเล็กได้เป็นอย่างดีค่ะ จึงได้จัดสร้างสนามรวมสุข สนามจักรยานขาไถที่ได้รับความอนุเคราะห์พื้นที่จัดสร้างนะคะ ในสวนสาธารณะของกรุงเทพมหานครค่ะ ขนาดพื้นที่คือ สามพันเก้าร้อยห้าสิบหก ตารางเมตรนะคะ ใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ร่วมพัฒนาพื้นที่ให้เป็นสาธารณประโยชน์ และเป็นศูนย์รวมแห่งความสุขของครอบครัว ชุมชนและสังคมค่ะ
เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะ จากทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์และกรุงเทพมหานครและค่ะที่ช่วยในเรื่องของพัฒนาการของน้องๆหนูๆและก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวนะคะ
ค่ะ